งานชลประทานนะพี่น้อง ตอนนี้ช่างเหล็กกับช่างไม้ทำทำงาน ที่เทพว่านเทพว่านเทพก้อนแห้งแล้ว นี่เป็นเหล็กสายไฟหรือเหล็กอย่างยัง มันเคยเป็นสายไฟเด้อหาเดี๋ยวหาที่ลงกันด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง พามาทัวร์กับ เจ้าโคมัสุบ้าง อยู่กับ เจ้าโกเบนานแล้วเมื่อกี้นี่มาไม่ทันลูกพี่แกโกยดินอยู่ตรงนี้โกยหินตรงนี้ลงไป ผู้รับเหมากำลังจะมาแล้วเด้อลูกพี่ ผู้รับเหมารายใหญ่กำลังจะมาแล้วเด้อมันจะรีบๆทำเด้อ นู่น โกเบก็เอาดินเอาดินไปให้สิบล้อเท โคมัสุ ทำงานอยู่ตรงนี้ เดี๋ยว พามาดูพามาดูช่างนายช่างใหญ่ อืม ทำประตูน้ำขยายประตูน้ำอีกเลยพอดินมันทรุดลงมาไหมดินมันขาดมันทรุดลงมา ก็ต้องเสริมมาอีกเสริมมาข้างหน้าอีก พอดินดินมันทรุดมาหมดแล้วแต่ว่าดินมาลงตรงนี้ด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเทปูนมั้งตรงนี้นะ รอดูดูไปเรื่อยนะโครงการใหญ่อยู่ แล้วก็เจ้าโคบสุ โคบสุก็เอาหิน เอาหินพวกนี้ไปนี่นี่หินพวกนี้หินพวกนี้ มาให้คนงานข้างล่างนี่ ตะแกรงข้างล่างนี่ด้วยโอ้ ไม่ค่อยเดินยากแค่ เดี๋ยว มีคนงานอยู่ด้วย คนงานกำลังเรียงอยู่นะ ผ้าที่เป็นเหมือนผ้าสำลีนะ ขาวๆเนี่ยไม่ไม่ได้ มันเหนียวนะเดี๋ยวพามาดูนี่นี่พามาดูนี่ผ้าแบบนี้ มันเหมือนสำลีนะแต่เหนียวทนด้วยนี่ มันเป็นผ้ายังไงไม่รู้ จะเป็นเหมือนสำลีนะนี่นี่นี่ นี่ แต่เหนียวด้วย นี่ มันเป็น นี่เป็นนี่ดึงมามันจะเป็นเหมือนสำลีเนี่ย เห็นไหม เหมือนสำลีนะ เรียกไม่รู้เรียกผ้าอะไร แต่เหนียวแน่นอย่างดีเลย มาปูก่อนเด้อนี่นี่นี่เห็นไหม คนงานเขากำลังปูอยู่นี่ ปูก่อนแล้วก็ลงตะแกรง ปูแล้วก็ตะแกรงลงแล้วก็หินลง อืม เอาหินออกไปหน่อยลูกพี่ อืม ตะแกรงนี่ไปวางทีนี้ ระวังกันด้วยลูกพี่ ระวังกันด้วยระวังกันด้วย ฟังแล้วนู่น ไม่รู้นะผู้รับเหมาจะมาด้วย วางก็ต้องมัดยึดติดกันอีกทีนะ ยึดติดกันอย่างดี ข้างล่างจะเป็นตะกร้าเล็กได้นี่ตะกร้าเล็กใส่ข้างล่างนู้น โยนลงไปแล้ว ใส่สองตะกร้าเล็ก ข้างบนสองตะกร้าใหญ่ <coughs> นี่ดีๆนะพี่จะโยนใส่หัวกันเด้ออืม พี่ใหญ่สเปรย์รอไว้แล้วนี่รอแล้ว มาแล้วเด้พี่น้อง ตรงนู้นตกเลยฝนตกแล้ว ฟ้าเรียบแผลบๆแล้วตกแล้วฝั่งโน้น อันนี้เพิ่งทยอยอ้อมๆมา มืดมาหมดแล้วเด้อ แต่ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ยังแจ้งๆอยู่ ฝั่งนี้ก็มืดมาแล้ว แต่ตรงโน้นตรงโน้นตกแล้วเรียบร้อยแล้วไม่เหลือแล้ว ยังอยู่กับพี่ใหญ่อยู่เด้อ ไปลูกพี่ ว่างเถอะค่อยรอลูกอยู่ มัดเสร็จยังลูกพี่ มัดเสร็จแล้ววะ งานยาวเดี๋ยวน้อง นู่นมาประตูหน้าประตู ยาวมานี่ มานี่มานี่โค้งมานี่มานี่ อ้อมไปนี่ โค้งไปนู่น นู่นไปถึงไหนตี นู่นน่ะตรงนู้นตรงสะดุ้งข้างหลังลูกพี่กันถึงนู่นเลยโค้งนู่นเลย ให้มันโค้งไปนี่ อีกหลายวันอยู่เลยฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็ โค้ง ทำเหมือนกันเลยทำแบบนี้เลย เอาแต่หินล้วนๆนะดินไม่เอานะ แกคัดดินออกด้วยเลย เนี่ย เป็นดินเป็นอะไรแกออกแล้วในคนงานกำลังคัดอยู่ กำลังมัดตะแกรงให้ติดกัน มันจะไม่ได้แยกจากกัน มันเป็นลวดเนาะไม่ใช่เหล็กนะพี่น้องตะข่ายนะมันเป็นลวด เนี่ยผมนึกว่าเป็นเหล็กไม่ใช่เหล็ก แล้วพี่แกก็จะวางมันนี่เลยวางมันตรงนี้วางมันกองนี่วางมาเรื่อยๆวางแล้วก็ให้คนเก็บ นี่นะ คนเรียงเรียง วันหนึ่งก็ไม่เกินสักประมาณสักหนึ่งสองสาม สี่บล็อกห้าบล็อกประมาณนี้แหละ มันเป็นงานละเอียดอยู่เลยมันต้องเรียงให้ดีๆ เวลาน้ำขึ้นมาก็เต็มนี่เลยพี่น้อง ท่วมเลยนะท่วมท่วมเลย เดี๋ยวรอลูกพี่แกก่อน เรื่องทำงานนี่ลูกพี่แกหน้าที่ก็มาแล้ว ไปจอดรอนานแล้วเลย ไปวางแกว่า จะล้างก่อนไหมลูกพี่ไม่ล้างหรอใส่เลยก่อน หลังจากนี้กลัวจะได้ปูดินปูผ้าไปด้วยเลยถ้าแมวตรงนี้ออกมันปูผ้าไม่ได้ พี่แกฝีมือนะ เป็นรุ่นแปดนะพี่น้อง แปด เอ็ม โอ มีกล้องหลังด้วยด้วย โอ้ ทำแดงครับลูกพี่ มันไม่ถึงหมดลูกพี่ กระชากข้างล่าง หินมาจากไหนมาหินก็สิบล้อที่โกเบตักมาให้นั่นแหละ ส่งต่อกันมาเป็นทอด เอาเบาๆหน่อยลูกพี่ นี่จะเบาเสร็จแล้วนะ ลมดีดีเลยพี่น้อง อากาศเย็นดี อากาศเย็นสบาย ไปแล้วบอกลูกพี่ ตะแกรงยังยังไม่ใส่นะลูกพี่นะ ตะแกรงเล็กอีกตะแกรงนึงยังไม่ใส่นะลูกพี่เด้อ แกเคลียร์ทางจะเดินแล้ว ทางขึ้นเจ้าได้ลูกพี่ก็จะพังไปหมดเลย พี่ก็ต้องมาเดินข้างบนปรับ slope อีกทีเด้อ เพราะมันยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ ต่อไปก็เป็นหน้าที่คนเด้อทำต่อไป เราคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะกับออมสินออนทัวร์เด้อ เดี๋ยวภารกิจ ลูกพี่ได้ถ่ายให้ทำให้ดู คลิปนี้ยาวแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะพี่น้องนะ คลิปนี้สวัสดีครับ